สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากสกรอำเภอนากา
นากา วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงาน น้ำมาไฟไหลแฮ่น้ำไหลไฟมาครับผม ไปดูส่วนประกอบกันเลย มอเตอร์ครับ กังหันครับ ท่อ พี วี ซี ครับ
ไปประกอบกัน ขั้นตอนแรกตัดท่อ พี วี ซี ตัดแม่ เจาะรูท่อเพื่อนำมอเตอร์เข้าไปประกอบ นำกังหันที่เตรียมไว้ประกอบใส่มอเตอร์
ประกอบเสร็จแล้วไปทดลองกันครับ
ทั้งค่ะ
ครับ กังหันกับมอเตอร์ ไดครับ
ทางนี้ค่ะ มาไฟแน่
ประกอบท่อครับ เราก็จะมาสรุปโครงงานน้ำไหลไฟมานะครับ และเมื่อน้ำเมื่อเราเสียบไฟแล้วน้ำก็จะไหลครับไหลโดนกังหันทำให้มอเตอร์หมุน และพอมอเตอร์หมุนก็ทำให้เกิดไฟฟ้า ที่ปลั๊กนี้ครับผม
สำหรับโครงงานน้ำไหลไฟมา สรุปว่าถ้าเรานำมอเตอร์เครื่องซักผ้าเก่ามาทำเป็นกังหันน้ำ เราจะได้กระแสไฟฟ้ามาใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ